เพราะฉะนั้นกว่าพวกเขา จะได้ฟังพระธรรม และรู้ว่าผิด ออกยากมาก เพราะชิน เหมือนเราเนี่ยนะฮะ ชินกับความไม่รู้ ทุกคน แล้วก็ชินกับความติดข้อง กว่าจะออกมาจากแค่นี้เพียงแค่ฟังแล้วรู้ว่าไม่มีการปฏิบัติ อย่างมั่นคงจริงๆเนี่ยลองคิดดูกันแล้วกัน นี่ก็พ้นมันนิดหนึ่งจากการเป็นทาสของโลภะ ซึ่งมันมากมายมหาศาลฮะ เพราะฉะนั้นตัวปัญญาที่เขาค่อยค่อยเข้าใจขึ้นนะฮะ แล้วก็ปรุงแต่งเนี่ยจนกระทั่งเกิดความเข้าใจขึ้น หน่อยหนึ่งก็รู้เอาพ้นมาได้อีกหน่อยหนึ่ง เพราะฉะนั้นรู้ว่าอีกนานมากเลยฮะกว่าจะพ้นมาได้จริงๆทั้งหมดจากความเห็นผิด เพราะเหตุว่ามันติดมาไม่ใช่ชาตินี้ที่แค่ไปดูปลากี่วันและอยู่วัด กี่ปีใช่ไหมนี่กี่ชาติ กี่แสนชาติ เพราะฉะนั้นกว่าจะ ค่อยๆรู้ตัวนะฮะว่าได้มีความเข้าใจว่ามันผิดมันไม่ถูกแล้วก็พ้นออกมานิดนึงคือไม่มีวันจะไปสำนักปฏิบัติอีกเลย ใช่ไหมคะนี่ก็เรียกว่าผ่านขั้นนี้แหละ ซึ่งบางคนเขายังละล้าละหลังใช่ไหมคะยังเข้าฟังธรรมะที่มูลนิธิเนี่ยเพื่อประโยชน์ เขาจะได้เข้าใจเรื่องการปฏิบัติ หรือว่าเข้าไปเรียนจิตเจตสิกเท่านั้นเท่านี้นะฮะมาฟังที่นี่ประกอบเขาจะได้ไปเข้าใจอันนั้นคือมีความเป็นตัวตนเนี่ยอย่างมากเลยฮะแต่มันยังผูกอยู่เรียกว่ามัดซะแน่นใช่ไหมฮะจนกว่ามันจะค่อยๆผ่อนลงไปทีละน้อยจนกว่าจะหลุดไปทีละอันละอัน ปมได้ที่ยุ่งเหยิงที่สุดในสังสารวัฏที่เต็มไปด้วยความไม่รู้ ทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านอุปมาเปรียบเทียบนะก็คือ สี่สิบห้าพรรษาเนี่ยกว่าจะให้เราเนี่ยได้เข้าใจจริงๆว่าไม่ใช่เราและหนทางจริงๆก็คือว่าเป็นธรรมะทั้งหมดแล้วก็เป็นอนัตตาด้วย เพราะฉะนั้นใครจะพูดจะทำจะคิดยังไงเนี่ยนะก็คือการสะสมมาซึ่งเขาจะเป็นอย่างนั้นจะคิดอย่างนั้นจะทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อะไรผิด แล้วก็มาถูกเนี่ยนะคะ เรื่องปฏิบัติก็กลายเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเพราะไอ้ส่วนที่เหลือในความเห็นผิดที่ยึดมั่นในความเป็นเราเนี่ยมันอีกเยอะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นปัญญาถึงจะค่อยๆเข้าใจขึ้นเพราะฉะนั้นปัญญาเขาจะรู้ความจริง เมื่อปัญญาแต่ละขั้นเนี่ยได้ถูก ปรุงแต่งเป็นสังขารขันธ์มาจนกระทั่งสามารถขยับการเห็นถูกอีกนิดนึงอีกนิดนึงเนี่ย เขาก็รู้ว่าต้องเป็นปกติ เพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นธรรมะ จะเอาวิธีไหนล่ะจะมารู้ว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรากำลังเห็นอย่างนี้ปกติอย่างนี้และถ้าไม่ใช่ปกติอย่างนี้นะมันจะใช่หรือ เพราะว่าปกติอย่างนี้ธรรมดาที่สุด เป็นอนัตตาที่สุดเพราะไม่มีใครทำก็ไม่รู้ในความเป็นปกติ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะฮะถ้าไม่ถึงการเข้าใจความเป็นปกติก็ยังเป็นทาสของตัณหา เพราะฉะนั้นเราไม่ไปสมัติปฏิบัติจริงนะ แต่เรามีการเห็นผิด เวลาที่เกิดจงใจตั้งใจสักนิดเดียวปัญญาต้องรู้ นั่นไม่ใช่หนทาง เพราะนั่นต้องการ แต่หนทางคือละ ตรงกันข้ามกันเลย ค่อยๆไปเรื่อยๆ ค่อยๆเข้าใจ แล้วค่อยๆละไปเรื่อยๆ คิดถึงว่าที่เคยติดมาตั้งนาน เพราะฉะนั้นกี่ชาติจะหมดก็ไม่ต้องคิดเลย นอกจากความเข้าใจ เพิ่มขึ้น ซึ่งไม่ใช่เรา แม้เข้าใจก็ยังต้องไม่ใช่เรา อย่างที่เข้าไปจ้องดูนะคะ จะเป็นรูปอะไรก็ตาม ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย เขาคิดว่าเขาจะไปประจักษ์ธรรมะตรงนั้น ใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้ลืมสนิท มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรือ ตัวตนนะคะ ทั้งเวทนาความรู้สึกขณะนั้น ทั้งสัญญาความจำ ทั้งการปรุงแต่งความเพียรต่างๆ ทั้งสภาพของจิตที่กำลังรู้ อยู่ตรงนี้แต่จะไปละตรงโน้น แล้วก็ไปดีอกดีใจได้รู้ตรงนั้น แต่ตรงนี้เต็ม คือไม่ได้ละอะไรเลย มันมากมายอย่างนั้นเลย ละเอียดอย่างนั้นเลย เรียกว่าทุกขณะเนี่ยเป็นธรรมะหมด แต่ว่าเราไม่มีทางเลยด้วยปัญญาของเรานะฮะ ไปคิดโน่นทำเนี่ยมันไม่ใช่ แต่อาศัยความเข้าใจที่ค่อยๆมั่นคง ว่าทางนี้มันเป็นทางที่ละเอียดอย่างยิ่ง ลึกซึ้งอย่างยิ่ง แล้วก็ไกลสุดที่จะประมาณได้ จากฝั่งของความไม่รู้ ไปสู่ของความรู้จริงๆ โดยประจักษ์แจ้ง สิ่งที่กำลังมีซึ่งเกิดแล้ว ไม่ใช่มีใครไปทำ เมื่อไหร่หยุดทำนะฮะ แล้วก็มีความเข้าใจถูกต้องว่า ปฏิบัติหรือปฏิปติในภาษาบาลีต้องเป็นปัญญา ต้องเป็นความเข้าใจ เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี้เอาปัญญาอันนั้นมาจากไหน ไม่มีทางจะเป็นไปได้เลย นอกจากค่อยๆเข้าใจขึ้น จนกว่าจะถึงระดับนั้น เมื่อไหร่ที่เขาเกิด เมื่อนั้นไม่สงสัยสติปัฏฐานเป็นยังไง สติสัมปชัญญะเป็นยังไง ที่ว่าระลึกเป็นยังไง ที่ว่าอารมณ์ปรากฏด้วยดีเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็คือฟังนะคะ และขณะนี้ก็ไม่ใช่เราหรอก แต่มันก็ไม่ปรากฏความไม่ใช่เรา ปรากฏแต่สิ่งที่จิตรู้ แต่ตัวจิตเนี่ยเป็นเราตลอด จนกว่าลักษณะของสภาพธรรมะนะคะ แล้วแต่ว่าจะปรากฏหรือไม่ปรากฏ หรืออะไรจะปรากฏ ไอ้ที่อยากจะให้ปรากฏไม่ปรากฏไปปรากฏที่ไม่ได้คิดว่าจะปรากฏ นี่คือความเป็นอนัตตา ละเอียดมาก ให้ทราบว่าธรรมะละเอียดมาก ไม่น้อมพระทัยที่จะทรงแสดงเมื่อตรัสรู้เพราะความลึกซึ้งอย่างยิ่งว่าใครจะรู้ว่าตัวความไม่รู้มันอยู่ตรงไหน มันมหาศาลแค่ไหน และความติดข้องในความเป็นเราเนี่ยมากมายสักแค่ไหน คนสมัยนี้ไม่รู้เลยค่ะ ได้ยินว่าปฏิบัติก็ไปแล้วอะ แล้วไปปฏิบัติเพื่ออะไร เอาอะไรมาปฏิบัติ ขณะนี้ก็ไม่มีการฟัง สี่สิบห้า พรรษาที่ทรงแสดง ไม่เห็นความสำคัญเลย บางคนบอกไม่ต้องฟังด้วยซ้ำไป ก็แปลว่าเขาไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หมิ่นพระปัญญาคุณ ไม่เห็นว่า ปาฏิหาริย์แท้ๆเลยฮะ แต่ละคำที่ทรงแสดงเนี่ย จากการที่ไม่เคยรู้เลยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีสิ่งที่กำลังปรากฏอย่างนี้เลย และความจริงคืออะไร ความจริงแค่ถ้าไม่มีมหาภูตรูป สิ่งที่กระทบตามมีไม่ได้ ต้องแยกออกจากกันเป็นแต่ละรูป ไม่งั้นจะทรงแสดงความจริงของสภาพธรรมะนะ ว่าความจริงแท้ๆเนี่ยเกิดดับเร็วมาก และแม้แต่จะแยกทุกส่วนออกไป เหลือรูปที่เล็กที่สุดคือหนึ่งกลาปะ ก็ยังมีรูป แปดรูป และแปดรูปในส่วนที่เล็กที่สุดเนี่ย กว่าจะปรากฏเป็นใบไม้สักใบ ใช่ไหมคะ ใบอ่อนใบแก่ มากมายมหาศาลแค่ไหน เพราะฉะนั้นพระปัญญาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครก็ตามที่ฟังธรรมะนะคะ ระลึกถึงความจริงของพระปัญญาคุณ ผู้นั้นเข้าใจ ละเอียดอย่างสุดที่จะประมาณได้ แล้วอย่างที่ทรงแสดงนี่เท่ากับใบไม้สองสามใบในฝ่าพระหัตถ์ พระปัญญาเนี่ยเท่ากับใบไม้ในป่า เพราะฉะนั้นเทียบไม่ได้เลยฮะ เราจะบอกว่า เอ๊ะ เราเข้าใจธรรมะฟังแล้วเข้าใจไม่มีทาง ละเอียดอย่างยิ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นยิ่งฟังก็ยิ่งเห็นความลึกซึ้งขึ้นทุกที นั่นคือผู้ที่ได้รู้ว่าธรรมะลึกซึ้ง ถ้าฟังแล้วบอกธรรมะลึกซึ้งยังไงอะ ยังไม่รู้อะใช่ไหมฮะ แต่พอเริ่มเข้าใจเนี่ยก็เห็นความลึกซึ้งยิ่งขึ้น แค่ ตรงตามความเป็นจริงอะ พูดแล้วพูดอีกว่าไม่มีเราหรอก มีแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏ วันนี้มีบ้างไหม ใช่ไหมฮะ กี่วันมีสักทีหรือเปล่า เดือนหนึ่งมีไหม ใช่ไหมคะ มีแต่รูปารมณ์กระทบทางจักขุประสาทะ ก็ว่าไป ก็เป็นชื่อทั้งหมด แต่คำว่ารูปารมณ์คำเดียว รูปที่ปรากฏให้เห็น เมื่อจิตเห็นเกิดขึ้น ทั้งสองอย่างก็เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ค่อยๆผ่อนละความเป็นเราจากความเข้าใจ แต่ก็ต้องทีละน้อยมาก แต่หนทางตรง เพราะรู้จริงๆ แล้วอย่างนี้จะไปสำนักปฏิบัติเหรอ ไปทำอะไร แล้วคำไม่จริงเนี่ยทำลายคำจริงใช่ไหม คำจริงคือเดี๋ยวนี้ปัญญารู้ได้ไหม กำลัง ล้างเท้าเป็นพระโสดาบันได้ไง กำลังฟังท่านพระอัสสชิเป็นพระโสดาบันได้ยังไง ก็เพราะมีสิ่งที่กำลังปรากฏ และฟังจนคุ้นมาในสังสารวัฏนะฮะ ท่านสะสมมา แสนกัป หนึ่งอสงไขยแสนกัป ปัญญาของท่านจะแค่ไหน เพราะฉะนั้นพอพูดถึงสิ่งที่ปรากฏความเข้าใจทันทีได้เลยค่ะ แต่เรากว่าจะพูดถึงสิ่งที่ปรากฏแล้วเข้าใจ ก็แล้วแต่นะคะ แต่เป็นคนที่ตรง วันนี้คือปริยัติ ถ้าไม่มีการฟังไม่มีทางรู้เลยว่าปัญญารู้อะไร และโดยความเป็นอนัตตาด้วย แทนที่เป็นสิ่งที่ปรากฏทางตาก็เป็นเสียงก็ได้ เป็นแข็งก็ได้ ใช่ไหม อย่างง่ายๆแข็งเนี่ยมีแข็งทั้งวันเนี่ยไม่เคยรู้เลย ว่าไม่ใช่โต๊ะไม่ใช่เก้าอี้มีจริงๆ แล้วเกิดด้วยแล้วดับด้วย นี่คือผู้ที่ทรงตรัสรู้ เพราะฉะนั้นปัญญาที่จะรู้อย่างนี้ได้ไปไหนถึงจะมารู้อย่างนี้ ไปสำนักปฏิบัติไปทำอะไรจะรู้อย่างนี้ ไม่มีทาง เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือว่าทำลายคำสอนของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนี้ และอ้างซิคำไหนของพระองค์ สำนักก็คือที่อยู่ไม่ว่าจะที่อยู่ของช่างทอง ที่อยู่ของช่างไม้ ประทับอยู่ที่โคนไม้นั่นก็เป็นสำนักละ แล้วแต่ว่าจะประทับที่ไหนอยู่ตรงไหนตรงนั้นก็เป็นที่อยู่ แล้วมาเป็นสำนักปฏิบัตินี้คิดดูเป็นไปได้ยังไง สำนักตัวตน